เจ ที Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาเบิ่งควายงามราคาดีเช่นเคยนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายของพี่ตินนะครับอยู่บ้านหนองปลาขาวอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมื้อนี้พี่เพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่ สามสี่ รายการนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปสอบถามนะครับว่ามื้อนี้จะมีราคาไหนแน่สวัสดีครับพี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้มีของงามฝากแล้วเนาะ
แม่นครับ
เอาคมแรกก่อนเลยนี่เป็นคมแม่ลูก
ครบแม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่
ลูกแม่
เป็นลูกที่ใดครับเป็นลูกเพิ่น
อันนี้ควายลูกแรกครับ
ควายลูกแรก
ครับ อันนี้เป็นลูกดาวเหนือได้ครับเนี่ย
เป็นลูกดาวเนื้อ
ครับ ลูกดาวเหนือมันซื้อมาแต่มันแพงๆพุ่นละบาดนี้มันขายบ่ได้เขาก็เฮ็ดถิ่มเฮ็ดหัว
<laughs> สูงอะไรไหมครับนี่
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ ประกันไว้ร้อยสี่สิบ
ประกันไม่ร้อยสี่สิบ
ครับ
ลูกตัวแรกของเพื่อนเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูกเจ้าสั้นครับ
ลูกเจ้าสั้น
ตัวแม่ครับ
มีใบมีหลอดป่ะครับนี่
มีครับควายสองเดือน
มี มีใบมีหลอดครบ
ครับ
นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบลูกสาวดาวเหนือ
ครับ สูงร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
กับลูกสาวเจ้าสั้น
ครับ ลูกสาวยาสั้น
ไว้สองเดือน
แม่นครับ
เปิดไลน์ในพี่
เปิดไว้อันสองหมื่นเก้าพันครับ
สองหมื่นเก้า
ครับสองหมื่นเก้าพัน
ต่อรองราคาได้เนาะ
คุยกันได้นิดหน่อยครับ
<laughs> เปิดราคาดีแล้ว
ขันคุ้ยเกียกเนี่ยครับ
เปิดราคา
เอาไปใส่หญ้าได้เลยเนี่ย ผมขายอันให้ไปต่อได้ซ้ำเนี่ยไปใส่หญ้านี่ได้หลายเลยคุ้งบักงี้
ไปต่อยอดได้พร้อม อ่ะฝากเบอร์ไว้ก่อนครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
นะฮะโทรมาต่อรองพูดคุยกันนะครับแม่ลูกลูกแม่นะครับ
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดกับลูกสาวเจ้าสั้นนะครับผม
ครับ
สองหมื่นเก้าเนาะ
แม่นครับ
บ่มีตำหนิให้แม่งลูก
ครับ อันไฟหางอันมันขาดซื้อเด้อแจนหางเนี่ยบ่ขาด ไฟหางขาดซื้อ
บอหางบอดอกบอหยัง
ประกันครับ
ประกันนะครับผม
ครับ
แม่พันธุ์เนี่ยเป็นควายโค้งดีนะครับผมเพียงแค่เพิ่นจอยซื้อนะครับแต่ว่าก็ช่วงนี้หญ้าเขียวแล้ว
โค้งดีครับ แม่น ครับ
นะฮะตาแต้มชัดเจนนะเขาดี
เมือง เมืองหนาเขาหัวบอกไง
นะครับนาโหนกเนาะ
ครับ
นาโหนกดีโอกเผาใหญ่นะครับผม
ครับ
แล้วก็ตีนใหญ่เบิ่งเอานะครับผมลำตัวยาว
ครับ
นะสูงอยู่นะครับเป็นควายลูกแรกนะครับ
แม่นครับ
การใจลูกก็ถือว่าใจลูกมาดีนะครับอ้างดีเลยครับควายน้อย
ควายอึดหญ้าครับ
นะฮะอ้างดีหางนี่ครับหางลูกนี่เป็นพั่วงามนะครับ
ครับ
แต่ว่าแม่เนี่ยเป็นฟอยมันขาดซื้อบ่ได้ขาดบ่อย่างนะครับผมหางขาดไอ้บ่ได้หางขาดนะครับ
แม่นครับ
นมซีเต้าทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้โคมนี่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับกับลูกสาวเจ้าสั้นไว้สองเดือนสองหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ
ต่อรองราคาไหนมีรถส่งให้
ส่งฟรีร้อยโลครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลโทรมาคุยกันนะครับผม
แม่นครับ
มาเบิ่งโคมต่อไปกันนะครับอันนี้กับโคมแม่ลูกลูกแม่ให้กัน
แม่นครับ ลูกแม่กัน
แม่ลูกลูกแม่ควายลูกแรกกันบ่ครับผม
ครับควายลูกแรกครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบครับ
แม่สูงร้อยสามสิบ
ครับ
กับลูกสาวเพิ่นของลูกสาวพ่ออะไรครับ
อันพ่อเพิ่นเป็นลูกอันเอกมงคลครับ
เป็นพ่อเพิ่นลูกเอกมงคล
แม่นครับ
นะฮะควายลูกแรกแม่ลูกลูกแม่ลูกจะเดือนแล้วครับ
ลูกได้อันสี่สามเดือนครับ
สามเดือนท้องที่สองยังบ่ได้ผสมเนาะ
ผสมแล้วได้ผสมควายดอนพันรอบแล้วครับ
ผสมควายเผือกไปแล้ว
แม่นครับ ลูกแก้วฟ้าครับ เขาอัน รับจ้างผสมอยู่แถวบ้านครับ
แต่ว่าไม่ตรวจผ่านรอบละ
ผ่านรอบแล้วครับยังบ่ทันตรวจรอนั่นตรวจก็ได้แต่ว่า คิดว่าบ่ผ่านดอกผสมตัว
ผสมจริงเนาะ
ครับมันใส่หลายดอกไหม
ครบนี่เปิดอะไรนะครับนี่
สองปัญหา
สองหมื่นห้าพันบาท
ครับ
ต่อรองราคาในเก่า
ครับ
แม่นี่เป็นเจ้าเนื้อเนาะ
แม่นครับ
สายเจ้าเนื้อนะครับ
สายเนื้อ
มีความหนานะครับเจ้าเนื้อดี นะครับผมเดี๋ยวเขาจะเบิ้งลูกกันลูกเพิ่นย่างไปแล้วนะฮะ
ครับ
นะบ่มีตำหนิให้แม่ทั้งลูก
ประกันครับ
อ่ะนะครับผู้ใดไว้ได้โคมนี่นะครับแม่สูงร้อยสามสิบกับลูกสาวไว้สามเดือน
แม่นครับอันนี้แม่กระทับพันรอบแล้วครับ
และ แล้วก็แม่กระทับควายเผือกไปให้แล้ว
ครับ
นะครับสองหมื่นห้า
ครับ
มาตอนเอานะครับผมมาเบิ้งหน้าตาหนาเขากัน นะฮะอัตลักษณ์ดีนะครับผมตาแต้มชัดเจน
ครับ ครับ
หน้าเขาเปิด
ครับ
อ่ะเล็บดีนะครับผมเล็บดี
เรียบงามครับ
เล็บงามแล้วก็ เนื้อหนังดีเลยลำตัวของเพื่อนนะครับยาวนะครับผม
ครับ
หางเป็นพั่วเลยขานะเบิ้งรอบกันนมซีเต่านะฮะกินนมเก่งลูกเพื่อนเนาะ
ครับ
มาเบิ้งลูกของเพื่อนกันนะครับอันนี้ลูกสาวไว้สามเดือนเนาะ
ครับ
เจ้าเนื้อได้แม่นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับผมกินยาเก่ง
แม่นครับ
นะหางเป็นพั่วนะครับผม โอ้นะครับนี่เบิ้งเอานะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้โคมนี่ แม่สูงร้อยสามสิบกับลูกสาวสามเดือน
ครับซื้อไปกินยาครับ
ในท้อง ผสมแล้ว สองหมื่นห้าเนาะ
ผสมแล้วครับ ครับสองปัญหาครับ
ต่อรองราคาได้
ครับ
มาเบิ่งกันต่อนะครับรายการต่อไปได้เป็นควายไหนพี่
นี่ของแท้เลยครับนี่แค่
เป็น
ของแท้เลยนี่
ควายแคะมาอีกแล้ว
แม่นครับ
แคะสาวบ่ครับนี่
อันนี้เพิ่งผสมมันบักข้าวเหนียวแล้วครับเนี่ยได้สามเมื่อ
ผสมข้าวเหนียวไว้แล้ว
แม่นครับผสมข้าวเหนียวไว้แล้วนี่
มีใบหลอด
ใบหลอดผสมอยู่นี่เลยครับเนี่ย
ให้หมอผสมเจ้าข้าวเหนียวไว้แล้ว
ครับ ควายตัวนี้ได้ สามปีกว่านี่
ควาย
ได้เขียวแล้วเนี่ย
สามปีกว่า
ครับ
ผสมทองแรกเจ้าข้าวเหนียวไว้แล้ว
แม่นผสมไว้แล้วบาเนียนสูงเก้าสิบห้าเส้นครับเนี่ย
บ่ฮอดเม็ด
บ่ฮอดเมตรครับเก้าสิบห้าเส้นนี่
ขันติดมานี่ก็คือได้รุ่นควายแคะในท้องเลย
รุ่นควายแค่บานี้แค่แค่ตัวนี้แห้งสิได้หลายแล้วมันเป็นแค่ เทิงตูหน่อยเทิงนั่น เผลอๆออกมาคือหมากระเป๋านี่ที่ได้ว่า
<laughs>
<laughs> มันหน่อยครับอีหลีเด้
ควายแคะสาวนะครับทองแรกผสมเจ้าข้าวเหนียวไว้
ครับไปได้มาทั้งผู้แหมเสื้อสีได้มา
เปิดไลน์ได้พี่
ตัวนี้เปิดได้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า
ครับ
โทรมาคุยกันนะฝากเบอร์ก่อนครับผม
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
ควายมีตำหนิเนาะ
แม่นครับ
ผสมเจ้าข้าวเหนียวไว้นะครับเป็นข้าวเหนียวคือควายเผือกควายแคะนะครับพ่อพันธุ์ควายแคะ
ข้าวเหนียวครับ
นะครับผม
แม่นครับ
มีใบมีหลอดครบนะครับให้หมอผสมให้แล้ว
หน่อยเท่าใดแห้งแพงครับ
ยิ่งหน่อยยิ่งแพงเนาะเพราะว่าตอนนี้ควายแคะกำลังมาแรงนะครับผมกระแสควายแคะเนี่ยครับ
ยิ่งหน่อยยิ่งแพง เด็กหน่อยก็ขี่เรียนได้ครับเนี่ยไปร้านกาแฟร้านหยังได้หมดเนี่ยเนี่ยมันหน่อยอีหลีเด้
อ่ะมาเบิ่งกันนะครับผมเนี่ยหน้าเขาเปิดนะครับอ้างดี
ครับ ครับ
นะครับจะฮอดสามปีเลยครับนี่สามปีไป
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าแล้ว
แม่น
อ่ะมาเบิ่งด้านท้ายกัน
สามปีกว่า
เนี่ยเบิ่งนมอย่างเพิ่นนะครับผม
ครับดีมากครับ
ดีเบิดนะครับผม
ครับ
เอานะครับไปรุ่นกันนะครับเจ้าข้าวเหนียวในท้อง
แม่นครับ
อันติดมากอะได้ไปเลี้ยงควายแคะเลยนะครับในท้องไปรุ่นเอาว่าจะออกมาเผือกหรือดำ
ครับ
นะครับสองหมื่นเก้า
ครับสองพันเก้า
ต่อรองราคาได้ส่วนอีกตัวนึงนี่ครับผม
ตัวนี้อัน ตัวนี้สายย่อ แค่ซ้ายอยู่
เป็นควายสาวป่ะครับ
แม่ครับสองปี
ควายสาวสองปี
ครับสองปี
สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูงอันเมตรเจ็ดเส้นครับ
เมตรเจ็ดเซน
เมตรเจ็ดเส้นตัวนี้ตัวนี้อัน
เราก็สามารถพัฒนาเป็นควายแคระได้กันเนาะ
แม่นครับมันก็เมตรเจ็ดเส้นถือว่าสายย่อก็ถือว่าหายากอยู่เด้
อ่ะนะเป็นควายสาวยังตอนนี้ไม่ได้ผสมเพีย
ยังครับยังยัง
ให้พี่น้องไปเลือกพ่อเซล
เรียกพ่อใส่เอาครับ
นะฮะเพราะว่าตัวนี้ควายแคระหลายเนาะ
ครับ
ควายแคระออกมาหลายแล้วเลือกพ่อใส่ได้นะครับ
แม่นเฮามาเรียกพ่อเฮามาอันเฮ็ดควายเตี้ยไหมครับมันมันสิไปไว้ก็ซุ่มนั่นไหมครับ
ครับ ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ด
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
เมตรเจ็ดเส้น
เมตรเจ็ดเซน
ครับ
ควายสาวสองปีกว่า นะฮะยังไม่ได้ผสมหนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทกับตอนให้เขา
แม่นครับคุยกันได้ตัวนี้
ตัวนี้กับเนื้อหนังดีเนาะ
ครับเนื้อหนังดีแต่ว่า
หางสวย
มันเม็ดเจ็ดเส้นมันมันสูงกว่าตัวนั้นตัวนั้นมันหาบ่ได้นะมัน
ตัวนี้นี่ที่เด็ดเล่นวะ
บ่ฮอดเม็ดนั่น แม่นครับที่เด็ดเลยนั่น
ตัวน้อยที่เด็ดเลย
แห้งหน่อยแห้งแพง
<laughs> เอาเนี่ยครับผมเพราะว่าเฮากะเฮาซื้อไปเพื่อไปพัฒนาเป็นควายน้อยเนาะ
แพงเขาค่อยไง แม่นครับเฮ็ดให้น้อย
บ่ได้ว่าสิเอาไป อ่าซื้อไปเป็นเนื้อนะครับแต่ว่าเฮาจะซื้อไปพัฒนาเพื่อเป็นควายน้อยก็
ครับ แม่นครับ
นะครับนี่คือการพัฒนาควายนะครับยิ่งน้อยยิ่งแคะนะครับยิ่งเป็นราคานะครับผม
ครับ
สังเกตเบิ่งว่าควายแคะเนี่ยจะเป็นราคามากนะครับ
แม่นครับ
อ่ะเมื่อนี้ก็มีกันหลายตัวนะครับผมว่าจะเป็นเนี่ย แม่ลูกหรือว่าควายแคะก็มีนะครับมักตัวใดก็ควายมาเบิ่งกันนะครับแต่ว่าที่เด็ดมื้อนี้ก็เอาผู้ใดว่าตามหาสายย่อควายแคะนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้นี่สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าครับ
สำหรับควายแคะผสมเจ้าเจ้าข้าวเหนียวแล้วก็
ผสมเจ้าข้าวเหนียว
ตัวนี้หมื่นเจ็ด
ตัวนี้หมื่นเจ็ดครับ
อ่ะมักตัวใดก็โทรมาต่อรองพูดคุยกันอ่ะฝากเบอร์รอบนึงครับผม
ครับ ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่แปดสองเก้าหนึ่งครับ
อ่ะโทรมาต่อพูดคุยกันมีรถส่งให้ส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ
ครับ
มักตัวใดก็โทรมานะครับมีของงามๆมาฝากเป็นประจำ วันนี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องมาเบิ้งมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ